รู้ความจริงนี่ไอ้นี่เลย
เอาละครับ สวัสดีครับพบกับรายการหัวร้อนไฟเตอร์นะครับ เย่กับลงทัณฑ์ The Series ในครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งที่เท่าไหร่
ไม่รู้ แต่ครั้งที่มันผ่านมา เวลาลงทัณฑ์เนี่ย เราไม่เคยถ่ายให้ผู้ชมดูเลยว่าเราลงทัณฑ์อะไร
อ่า
วันนี้คลิปนี้มีครับผมโปรโตคอลเราคืออะไรครับวันนี้
นี่อ้าวนี่ครับ
ลูกปิงปอง
ลูกปิงลูกปิงปองนั่นเองครับ
ปลาตรงไหนครับ
ปลา
ปลายอดหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาน้อง
ปลาน่อง
อ่าสองลูกนะครับ
ก็คือใครแพ้ก็โดนไปรอบวงคนละที
ใช
ค่รับผม
ถามหน่อยครับใครเป็นคนคิดบทลงโทษนี้
ผมครับ
และเดี๋ยวดูนะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไอ้คนคิดอาจจะโดน
เอ้ยไอ ซีรีส์ที่มันผ่านมาเหมือนกัน คิดเอง โดนเองตลอดครับผม
อ่ะเริ่มกันเลยครับ
นะ ครับผมใครยิงฉุบกัน
กูดิ
เอ้ย
อยากมีคนแบบภาคแวนการ์ดแบบภาคเรือหางยาวอ่ะ
ยังไงพอกันเล่นเหรอ
เออ
โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนสามใบ
อย่าเลยแค่นี้ก็ฟังแค่นี้ก็ฟังกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
แค่นี้ แค่นี้คนดูก็บอก โอ้พี่พวกพี่เล่นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไอ้นี่ไง หัวร้อนไฟเตอร์ เรือหางยาว The Series
อันนั้นเป็นภาคเรือเถอะนี่พี่ต้องโดนปิงปองแล้วแหละวันนี้
เออ
โอ้ยเราโดนปิงปองกันฮะเออฮะเห็นแล้ววะ
อ๋อเออ กูเป็นคนเล่นเริ่มก่อนนี่หว่า
เห็นแล้วใช่ไหม
ยังไม่เห็นไม่หลัง
เอาเลยนะ
อ่าเลย
ลุงนี้น่าเอาไม้ปิงปองมาด้วยนะ
ตีเลยแหละ
เออตีเลย
ผ่านเทิร์น
เข้า turn
แต่มีไม้แบตอันหนึ่งไม้ปิงปองอันหนึ่ง
ride ครับ ตีเลย
ปล่อย
ได้เช็ค ผ่าน turn ครับ
เป็นจัว จัวแล้วไล่เป็นหมื่น
โอ้ได้หมื่น
หนาหนา
หมื่นตี
เก้าพันตีหงายแดม
กาดก่อน
หมื่นห้าแวน
ปล่อยเลย
ขี่พลังแวน
โอ้โห ต่างกันตรงไหน ฮิวพลังแวน
ต่างกันตรงไหน
turn จู โอ้โหหมื่นอะโคตรโกง
แท็กติกเว้ย
หมวดแวน
มิด
อุ้ยผ่าน turn ครับ
เอาเธอแล้วจัว
ผมว่าโดนแล้วแหละเนี่ย
จัวละไล
นัดแรกก็โดนเลยเอา
เอาเยอะรวมไปไหน ไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เก้าพัน
เก้าพัน
ยิงไงแดม
ลำเช็ค
ไม่น่าเอามาเล่นเลย
หมื่นหก
หมื่นเก้า
ขี่พลังแวน
โอ้โห ขี้ทุกดอก ขี้พลังให้แวน
ไอ้เหี้ยมาจริงเว้ย
stand และจั่ว ride ครับผม Stride Generation จัดมันแมสเซีย skill counter blast หนึ่งล็อก ผม ล็อกนี่ บวกห้าพัน
อ่ะใช้เวลาอ่านเทคนิดนึงนะยังไม่ชิน
คอ คอ skill ครับ
ไหนคอกูเห็นในตัว
โอ้ ความหนึ่งอ่า ล็อกตัวนี้
เออ
จั่วสอง
อุ้ย มือหนา กี่ใบ
สี่ใบครับ
เจ็ดใบดีรวมได้
ไม่รวม ผมไม่เล่นมุกไม่เป็น มันมือครับ dam เดียวเองอะโหเขาปล่อยอยู่แล้วจังหวะนี้ตี van ครับ
เท่าไหร่
ยี่สิบเอ่อสามสิบเอ็ดครับ
สามหนึ่งหยุดแน่ว่าแล้ว
triple drive ครับ พลังให้ข้างครับและจั่วคิพลังให้ข้างครับ
อ่ะ สาด
สองหมื่นห้าสองคีครับ
ปล่อยฮิวทิกเกอร์
อ่ะ จบ turn unlock skill เข้า soul หาแมสยาหนึ่งใบ
หาอีโก้หนึ่งใบ
จบ turn ครับ อ่าผ่าน turn
เข้าเธอแล้วฉันจั่วเจเนชั่นสไตล์
ว่าเคเซอร์
ผมว่าไกเซอร์ สกิลบาสหนึ่งสเก็ตหนึ่งหนึ่งใบ อีเกิลเมื่อลงมาจีเบงหนึ่งบวกสี่พัน
โหดร้ายไม่รู้จะโหดไปไหน
บวกกับฐานอีกสองพัน
ตัดนะ ชึบ
ชัวชัวร์ๆเลยไหมล่ะทำไม
โอ้ โอ้
เสือกมีอีกใบว่ะ
โอ้ my god
ตีแวนกินหงาย มึงรอให้กูจ่ายคอเสร็จก่อนก็ได้ โซบาส
ใจร้อนใจร้อน perfect guard
สองใบ เกรดสองทั้งคู่โฮ โฮ
perfect guard
เช็คนะ
ครับผม
หนึ่งสองสามเยียสองหมื่นสองฮิตไงแดม
สองหมื่นสองเลยเหรอ
เออ
อ่ะเฮ้ย
เอนเทอร์
บนมือครับ
เยอะ
stand and draw อ้าวจั่วแล้ว stride เลย
เออตะกี้ลืม
อ่าฮะ Big Crunch skill หา stride ครับ ล็อก บวกห้าพัน skill ครับ คว่ำหนึ่งหงาย Big Crush หนึ่งตัว
บิ๊กครัน
Big Crunch เหรอ Omega Lock ครับ
บิ๊กครัน
เออ ช่างมันเถอะ
ไม่ช่างเว้ย มึงเรียกชื่อผิด
ผมผิดใช่ไหม
เออยกโทษไม่ได้
เป็นมือกี่ใบนะพี่
เยอะ
กี่ใบแปด
แปดใบ แปดใบ
อ่ะ skill skill ตัวนี้ล็อกสี่พันครับ
อ่าฮะ
สามสิบเอ็ดตี van ครับ
สามหนึ่งตีแวน ไม่มีให้ล็อกเพิ่มแล้ว
ไม่มี
ปล่อย สองคลิกแพ้สองคลิกก็ยอมอ่ะ
พลังข้างครับ แล้วจั่ว
รอด คีพลังแวน
งานงอก สิบหกครับ
การ
อ่าผ่านไปเลย
เทิร์นจัว
อ่าล็อก
อ๋อใช่อยู่นี่เจเนเรชั่นสไตล์เอาไอ้นี่มาอีกที
เฮ้ย ออร่าไกเซอร์
เทค
เฮ้ย
อ่ะทำตัวนี้ไป
เตรียมโดนปิงปองดีกว่าวะ
เฮ้ย มีพีจีกลัวอะไรวะ
แล้ววะคุณเล่นสายสายพระเจ้าเลยนะ
สองพัน
พระเจ้า พระเจ้าก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ
ทำไมมึงไม่เมฆเหมือน
หมื่นหนึ่ง
เหมือนในการ์ตูนวะ
สองสามแวน
วู้วู้เจ็บพลังแวนครับฮิวหนึ่ง damage
ตีแวนกิน
Perfect guard ทิ้งหนึ่งใบครับหงายหนึ่ง damage
หนึ่ง สอง สาม
อ่ะ unlock หนึ่งตัว soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งครับ เข้า turn แล้วจั่วครับ อ่าฮะ stride ครับ อืม อุ้ยจากเมนแมสไอโอเค counter blast หนึ่ง ล็อกครับ คอครับ
อย่าทำหน้าโบดีเป็นฝ่ายไล่บี้กูแน่ๆ
คิดอยู่ไงบนมือกี่ใบพี่
เป็นสิบอะ
สิบเลยเหรอโอ้เห็นเมื่อกี้เห็นมีจีใบหนึ่งอืม
ระเบิด
หัวจะหัวจะหัวจะระเบิดอย่างเงี้ย อ่า skill นี่
คิดที่อะไรเยอะแยะวะ คิดไม่ออกบอกตีแวน
อ่า ล็อกนี่สี่พัน
เออ
van ครับ
ไหนดูจีนี่มึงดิเหลืออีกกี่ใบ โอ้เหลืออีกเป็นฝูงเลยว่ะ อย่างน้อยก็อีกสามที
อะ unlock อ่า บวกสี่พัน skill ตัวนี้ unlock หงาย
เหลืออีกตั้งสามทีเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย ดูเสบียงหน่อย
Perfect Guard triple drive ครับ
ไปแดม
First second โอ้โหย
อือหือ
คีพลังให้ข้างครับ
อือหือ อือหือ
เออ
เอ้ย เดี๋ยว คีพลังนี่ดีกว่า
อ่าได้
อ่า คีพลังนี่ดีกว่า
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อน
van ครับ
การมือ
อะ
ปล่อย
จบ turn unlock อะ เนี่ย skill จีเบสสองอะนะ soul หนึ่งตัวหนึ่ง
ทำไมเขาเล่นใจเย็นจังวะกูนี่หัวเราะเดาหัวเราะเดา
ก็มึงมันนูบไง
พี่ก็เจอพี่จอร์จ
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีมีพลาดไปหน่อย
ผมอะ
เออแต่แต่ไม่ได้พลาด skill นะ
ตีพลาด
มันจะไม่ได้ตีพลาดด้วย
ยังไงก็โดนล็อกตลอดอยู่แล้วนะฝืนเล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกหลังจบ
รีดมือแม่งไม่ได้แล้วด้วยวะเล่นไม่ถูกเลยทีนี้อ่ะ อยากล็อกล็อกไปเลย
เฮ้ย มาว่ะ พี่โคตรใจอะบอกเลย
มือหนึ่งแวน
มิด
หนึ่งสองอืมสองมือหนึ่งแวน
อุ้ยสองหนึ่งเลยเหรอ อ๋อเออไนไอไนไนสกายอีเกิลมันเหมือน
อีเกิลกูเพิ่งลงมา
สองคีย์นะเว้ย
ฮะ อะไรนะทีเดียวไม่ใช่เหรอ
ทีเดียวทีเดียว
เป็นเทิร์น
เดี๋ยวไปทำให้เขาเขวดิ
ไม่ก็
เอ
ล็อกหนึ่งสอง
อ
ก็ก็ตัว
สาม
อะโซบาตัวนี้
อืมก็ตัวหน้ากับตัวหลังบวกกันสองคีย์ตัวหน้าตัวหลังบวกกันสองคีย์
เออจั่ว สแตนละจั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงโล่งแล้วกันหน่อย
ได้ได้ได้ก็ไม่ก็มันบูทไงมันบูทเข้าใจปะจบ
สไตล์ครับ บิ๊กคลัตเอ้ยบิ๊กคันนะโอเคคาร์บาสล็อกครับ อ่า ล็อกนี่ สกิลบิ๊กคันครับปึ๊บหงาย ล็อกแถวนี้
ได้ไหม ติวสิครับ
ปิวเลย ไม่ได้ปิวไม่ได้ปิวแค่บอร์ดนะทองกูก็ปิว
ติว
สงสัยคลิปนี้ต้องยาวแล้วอะไรเงี้ยปิดยากชิบเป่ง
จะจะเล่นดีไหม
ไม่เอาอย่าอย่าเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
ไม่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 ใช่แบบนั้นไง
หัดเล่นแบบ
จอพี่จอยบอกจะปิดยาก
ล็อกตัวนี้ครับ skill นี้
บทก็ปิด
เอาเดี๋ยว
บวกสี่พันครับ
เออ ถ้าถูกของมัน
อ้าวหวดแวนครับ
ไหนได้ไหมที
triple drive
อืมพีจีอีกแล้ววะ
ไอ้ไอ้เฮียลืม ลืม
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
เออไม่ทันแล้ว โอ้โห แย่เลย คิพลัง อ่ะ
ยังไง
คิพลังสิบเอ็ดสองคิครับ อ่ะสิบสี่
ก็ UDP
ผ่านเลย
ลืมใช่ไหมเนี่ย
ลืมอะไรวะ ไอ้เหี้ยลืมไงดำอีกแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
เมาเมา
แล้วมือแม่งโคตรหนา มีพีจีอีกใบหนึ่งจะปิดยังไงวะเนี่ย
ปิดได้นะพี่
อยากให้ปิดปะล่ะ
เฮ้ยเสือก
เออแค่พูดชื่อนั้นลงไปปิด
เดี๋ยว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 โคโคโคใจเย็นใจเย็น
แล้วลองปิดยาว
พี่ ไล่แม่งออกจากช่องไป
เออคิดไม่ออกจริงว่ะอ่ะสไปร์ไปแล้วกัน
คิดไม่ออกบอกสไตล์ง้อ
วายนิดเลย
เทคไตเอาตีเลย
พี่กินสามผมกินสองอ่ะ
อืมพีจีมา กูเห็นอยู่ เป็นไดขีขี
อุ
ฮิว
้ ยอยู่ด้วย
นาซาน
แล้วบนมือมีแต่หมื่น my god อ่ะกดล็อกครับก็แปลหน่อยรอ
อ่ะแม่งตีส่งว่ะ
skill ครับ ล็อกสี่พันสิบหกครับ skill รับ boost ล็อก
เอ๊ะพลังแวน
ตีครับ skill กดล็อกหงายหนึ่งสองหมื่นสองเออเออสองหมื่นสองอะตีไป
ไม่
พลังให้ข้างครับ จั่วจั่วจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
นี่แข่งกันใครตาย
ยี่สิบสามครับ
สิบสาม
สองหกผ่านเทิร์น
อันนี้แข่งใครเด็กเอาก่อน ชนะเหรอ
ใช่
งั้นไม่ต้องทำอะไรแล้วสไตล์ตีดีตีไปเถอะ
ไม่ไม่สไตล์ต้องเอาให้คุ้ม ตอนนี้กูสไตล์แล้วไม่คุ้ม เล่นแค่นี้ไปก่อนแวนหมื่นแปดจิ๊บจิ๊บ
ไม่จิบอะมือเด็กใหม่วะ
กูชกตรงๆเนี่ยเหรอวะ
เท่าไหร่นะ
หมื่นแปด
หมื่นแปดเลยเหรอ
เบา
ซิงคูล่าเบาๆ ไม่มีใครฮาเลยเหรอ
สองหกครับ
ๆ พลังแวน
อยู่
เฮ้ย โอ้ตายหาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ ย
เป็นเทิร์น
Stand and draw ตายแน่นอนจังหวะนี้
กลัวอะไรสไตล์เลย
ตายก็หาแล้ว
เหลือสี่ใบ
โหใจแม่งป๊อตว่ะ
เออ
มือโคตรหนาไม่กล้าไตเหรอเอ้ย
บ้าแล้วตายก็ตายดิ
ก็เรื่องของมึงสิ ไม่ใช่เด็กกูนี่
โคตรปั่น
สไตล์มันไหลเว้ย
อืม ล็อก
ล็อกแถวหลังเท่านั้น
เหลือได้สอง turn
จีบกดดันเชี่ยอืม
ลุ้นนะเนี่ย
มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหลายใบ
เอ้าเมื่อกี้บอกเจ็ด
skill เนี่ย
เอาละเว้ย
มือสี่ใบเนาะ โอ้ยเขาเสพได้ลองสองข้าง เฮ้ย ยอมโดนปิงปองเว้ย
อ๋อ ผ่านเลยใช่ป่ะ
ยัง
ที่จอเคาน์เตอร์อยู่ไหนวะ
อ้าวกลัวไปคืนมึงแล้วไง ตรงโต๊ะโน้นอะ
อืม
อย่างนี้กูไม่ต้องตายอะค่อยๆคั่วมันไปก็ชนะแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงขออ่าขออ่านเทค
เฮ้ย มึงล็อกแล้ว
ไขคุณแจ
อ๋อ ไอ้เกมนั้นกูนึกออกแล้ว
มันมันนึกออกมาได้พอดี
สิบเอ็ด van ครับ
ล็อกกุญแจ
ไก่บุ๊กมาเลย
ล็อกกุญแจ
van ครับ กดล็อก อืม
อือฮึแค่นี้
ครับสองหมื่นหนึ่งเอ้ยสองหมื่นสอง
เท่าไหร่สองหมื่น สองสองหนักอยู่เฮ้ย เดี๋ยวสองสอง
มีอีกอันหนึ่ง
อ๋อ เทคตัวนี้
ใช่
มันบวกเท่าไหร่นะ
สี่พัน
สี่พันโอเค มิด เฮ้ยสองได้ดิเจ้าวะสองได้
เฮ้ยเฮ้ย
มือกี่ใบ
ขู่เลยขู่เลยขู่เลย
ห้าใบ
มีหมื่นหมื่นเยอะ ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ
ขู่เปล่าขู่เปล่า
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ย คนจริงต้องไม่นับ trigger
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
คีบพลังแวนไปเลย
เออเอาเฮ้ยเออ
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้
สิบหกแวน เฮ้ย เอาแวนผ่าน
มือมึงเหลือเท่าไหร่
ตาต่อไปแม่งไอ้นี่ไม่ได้แล้ว
ยังยัง
มือผมเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดใบ
นับ นับกองดีกว่าไหม
กองละสองใบ
กองคือสองใบ เจเนชั่นสไต
ไอ้โคตรทุน
ลงจากมือ มือหนึ่ง
สองพันหนึ่งโอ้ยเยี่ยหมื่นเจ็ดกับสองพันหนึ่งว่ะ
โอ้โห
สองหนึ่งแวน
สองหนึ่งแวนด้วยสองหมื่นหก
อ๋อใช่ตะกี้กูโดนล็อกอยู่หนึ่งหกนะหมื่นเจ็ดแวน
ฮุบไปหมื่น
แวนสามหก
อุ้ยอุ้ยอ่ะจีจี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮิว หลังข้าง
ฮิวอีกแล้วอ่ะ มันมือกี่ใบ
มีอยู่ห้าใบ
เออเออหงายหงายหงายลืมลืมกี่ใบนะ
อันล็อก สามใบ
อืม
ไม่ต่างกัน
อ๋อนึกว่านึกว่ากอง มือ มือมีห้าใบ มือมีห้าใบ
ห้าใบ จะแต่ดันดอตอนเนี้ยแวนตีไม่ได้แล้ว
แล้วมันจะเล่นชุดใหญ่
ยัดโซ อ่าสามพันฝั่งนี้ครับ
พลังใคร
เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวถ้าโดนล็อกมันเอฟเฟกต์หายดิ
หาย
หาย
เอ้ยสามพันฝั่งนี้ สามพันฝั่งนี้สามพันฝั่งนี้ skill ตัวนี้ครับล็อกสี่พัน van ครับ
รับเลย
อ่ะ ลุกมาอีกทีเออบวกสองพันด้วยเนาะ
เออสามพันสามพันไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เทคไปนี้
เออว่ะ เดี๋ยวดิ
บวกไปห้าพัน
ห้าบวกนี่สี่บวกเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
อ่ะสิบแปด van
เอามาเอาไปหมื่น
โอ้ ตายแล้วอึส
เอาไปอีกหมื่น
ผ่าน ไอ้เหี้ยแพ้
เข้า turn พี่อย่าลืมบอก
จัว
final turn นะ
ไปนอน turn เลยเหรอ
เออ
Final turn
อ๋อ
จบมาละ
เฮ้ยมูราคุโมะ
นิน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 หมื่นแปดแวน
ปล่อย ตายสวยๆ
เฮ้ย เดี๋ยวลืมไป ไม่ได้ดีว่า
พอพี่
ไม่ได้ ไม่ได้กูลืม
เฮ้ย
กูลืม
พี่แวนเตียวพี่ก็ตายอ่ะ
ลืมลืมลืมหมื่นหกแวน
กาดหมื่น
หมื่นเจ็ดแวนผ่าน
กาดหมื่น
turn
เดี๋ยวก่อนเข้า turn บอกก่อน final turn
เฮ้ย จัว ไอสัตว์ขี้
เออใบสุดท้ายกูเป็นอะไร
โอ้ย
เป็นหมื่น
จะ จะหนี
และแล้วแอดมินไทยก็ยังล้างอาถรรพ์ไม่ได้นะครับว่าชวนเล่นแล้วโดนเอง
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว บอกก่อนเลยนะ
อ๋อโก้เป็นคนชวน ไอ้นี่เป็นคนคิดกฎ
เอ้ย ไม่ไม่คนชวนอะนู่นอยู่หลังกล้อง โอเค ไปสู่บทลงโทษกันครับ
คือเราเราไม่ต้องมานั่งคอมเมนต์กันแล้วใช่ไหมว่าเราเล่นอะไรผิดพลาดอะไรกันเฮ้ยตะกี้บอกคุณบอกเขาเล่นผิดพลาดอะไรบอกกันตรงนี้เลยผมจะได้รู้
กดหยุดเลยใช่ไหม นี่ฮะ
อ่า
ตอนแรกมันเป็นมันเป็นประมาณตรงไหนวะ
เพราะตะกี้ผมก็พลาด
เดี๋ยวก่อนเอาเอามือออกก่อนเอามือก่อนเออ
อ่าไม่ไม่ อ่า
อย่ายุ่งนะ
ครับครับพี่ครับพี่ ไอสัตว์ด่ากูอีก
ไม่ได้ด่าเขาแค่บอกว่าอย่ายุ่งนะ ไม่บอกอย่าเสือกก็ดีแค่ไหนแล้ว
อันนี้ไม่รู้แต่ผมกับโก้เห็นตรงกัน
ใช่ครับ ใช่เหรอวะ
มันมันฮะ มันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมจัดเมนต์มาดิ
เออ
ทำไมวะ
เออ เนี่ย คุณล็อกอันนี้ก่อนใช่ป่ะ
เออ
แล้วล็อกเขา แล้วคุณสั่งตัวเนี้ย
เออ
ล็อกตัวนี้
เออ
เออ
เออ แล้วทีเนี้ย คุณเอาตัวเนี้ยตี
อืม
เออ
เออ คุณปลดตัวนี้
อ๋อ แทนที่จะล็อกตัวนี้
เออใช่
ใช่อันนี้จะเอาตัวนี้ออก เพราะว่าตัวนี้มีพลังอยู่แล้ว
จะได้ตีล็อก
ตัวนี้มันก็ได้
ไอ้นี่ตีถึงอยู่แล้ว
กูถึงไม่เอาลิงก์ลง <laughs> แม่คิดเยอะ
ไปบทลงโทษ
ปิด
โอเค โอเค โอเคโอเค
ไปบทลงโทษก่อน เฮ้ยใคร
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไม่อืมถ่ายลงโทษก่อน
เดี๋ยว stop stop หรือว่าหยุดเลย stop หรือ pause
พอไปก่อน แล้วก็ไปตัดเป็นบทลงโทษ
pause ไว้ก่อนใช่ไหมกดสองปุ่มอะ
เร็วๆ เปลืองแบต
โก้ก่อนเลย
เอาครับ มาสู่บทลงโทษของเรา เอ้ยอย่าอย่าเห็นหน้าดิ โอเค
ให้เห็นให้เห็นแต่ขานสวยงามนะครับ
ก็สำหรับคนที่ปาไม่โดนครับ ต้องมาโดนแทน รอบวงไว้นะ
เอ้ยแล้วแล้วเขต
ดึงดึงหางเกงขึ้น
พี่
เอ้ยแล้วเขตปลาขนาดไหน
เก็บปลาขนาดไหนดีวะ
ฮะ
เอาห่างจากตัวผมประมาณ
อ่ะอ่ะเอาไปไปคิดคิดก่อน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  เออเดี๋ยว
อ่า
นับให้
ไอ้เหี้ยมันรอดขาดไป
อ่ะ ประมาณประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้ เดี๋ยวผม mark เอาไว้ให้
ปลาไม่โดนโดนแทนนะ
ห่างพอสมควรเลยนะครับ
อ๋อเฮ้ย ขาชิดหน่อย
โอ้ย ชิดแล้วเนี่ย ชิดไม่ได้
อ้าวยัง
เดี๋ยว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 ถอดรองเท้าอ่ะเหนียว เอาเลยมา มา
เร็วจะนาทีแล้ว
ไปก่อน
มาโก้ก่อนเลย โดนตูด
เบาเบาเบา
มาเลย
โอ้โดนแทนเลย
อุ้ย
เฮ้ยมีกฎนี้ด้วยเหรอวะปาล์ม
มีดิวะ เจ
มาดิ มาดิ มาดิ
เฮ้ยโดนไอ้ยรับวงเหมือนเดิม อุ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ โดนอยู่
โดนจะเฉียดว่ะ
โก้โดนว่ะ
เฮ้ยตามพี่จอร์ดมาตามพี่จอร์ดมามาเดี๋ยวผมถือกล้องให้
อ่ะเปลี่ยนมือ
มันมีแต่คนปาเบาๆกันวะ
แต่จริงๆกูต้องปามึงก่อนปะวะ
เอากระโดดรอบวงไงเฮ้ย โอ้ย โอเคครับ อันนี้มาเป็นตาแอดจอร์ดนะครับผม
จะโดนไหมวะกูไม่ไม่ค่อยจะแม่น
โอ้โหโอเค
ทำไมกูโดนแทนวะ
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันอีกทีคู่ต่อไปครับผม
ปิดดิ